สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะ วันนี้ก็จะมานอกสายเป็นสายหลวงปู่มหาศิลาเนาะ สิริจันโทเนาะครับผมเนาะ สำหรับอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผมที่กดติดตามกดกระดิ่งเนาะ เป็นการแจ้งเตือนเนาะของน้องเนาะครับผมเนาะ และกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะที่ติดต่อเข้ามาเนาะครับผม น้องก็กราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะ สำหรับเรื่องการเก็บปลายทางก็น้องก็ขออันนี้ไว้ก่อนเนาะครับผม กับการขนส่งเนาะช่วงนี้มันก็ช้าๆหน่อยเนาะครับผม คนอาจจะส่งเยอะหรืออาจจะเป็นประเด็นอะไรต่างๆเนาะ ก็ถ้ายังไม่ได้รับของก็ทักเข้ามาก็ได้เนาะครับผมเนาะ กับเลขเนาะ เลขคนส่งถ้าใครอยากได้ก็รบกวนทักมาใหม่เนาะครับผมเนาะ ถ้าผมนัดส่งของวันไหนวันไหนก็ตอนเย็นทักมาหาน้องใหม่ก็ได้เนาะ น้องจะค้นหาให้เนาะครับผมเนาะ น้องมีเนาะครับผม มี แต่บางทีลืมส่งให้เพราะว่าชื่อเฟซกับชื่อไอไลน์หน้าไลน์กับชื่อที่ส่งเนาะ ชื่อที่อยู่มันไม่ตรงกันก็มีเนาะบางคนเนาะครับผมเนาะ มันก็เลยกลายเป็นยากๆเนาะ บางทีลูกค้าก็เยอะครับผม <laughs> มันไม่รู้ไปอยู่ส่วนไหนของไลน์เนาะครับผมเนาะ มันก็ต้องให้พี่ๆเด้งขึ้นมาเนาะครับผมเนาะ น้องถึงจะเอานี่มาเนาะครับผมเนาะ ก็ถ้าสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่สมาชิกใหม่เนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็สแกนไลน์เนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็เบอร์ติดต่อผมเนาะ ถ้าอยากติดต่อ อันนี้ก็หมายเลขบัญชีน้องหมายเลขเดียวเนาะครับผมเนาะ สำหรับหมายเลขบัญชีเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็เบอร์โทรทั้งค้นหาในไลน์ก็ได้เนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเรื่องจำนวนการสร้างเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเขาน่าจะไว้แจกหรืออะไรเนาะ อันนี้เนาะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจเรื่องรูปเนาะ พอดีน้องได้ของมาใหม่เนาะ เอาอันนี้ยังวะน้องได้ของมาใหม่เนาะครับผม ก็ราคาอาจจะถูกก็ได้เนาะ ถูกใจพี่ๆก็ได้เนาะ อันนี้อ๋อ อันนี้มีคนจองแล้ว ลืมเอามาให้ชมเนาะ พอดีของเข้าเนาะครับผมเนาะ นี่ก็จะมีคนจองเนาะ พระยังไม่ลงคลิปเลยเนาะ ก็มีคนมาจองแล้วเนาะครับผม แสดงว่ามีเจ้าของเนาะ <laughs> ดวงเศรษฐี พระผงดวงเศรษฐีนะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็เปิดอยู่500 บาทเนาะครับผม พระผงดวงเศรษฐีเนาะ นี่ครับ สภาพก็โอเคครับ เจ๋วๆนะครับ นี่ครับ ชมเนาะ ก็เต็มๆ นี่ครับ มวลสารหนึ่งในนั้นก็จะมีเกศาหลวงปู่เนาะครับผมเนาะ นี่ครับ ตัวหนังสือเนาะ มีเนื้อปกเนื้อปิ้นครับผมเนาะ นี่ครับ สวยๆครับผมเนาะ นี่ครับองค์นี้สวยเต็ม นี่ครับจมูกไม่แตกนะครับผมเนาะ ตาก็คมๆนะครับผมเนาะ นี่ครับนี่อันนี้จะเป็นนูนๆหน่อยนึงนี่ครับเนาะ สำหรับที่เขาเล่นบล็อกเหล็กบล็อกยางกันเนาะ <laughs> อันนี้เป็นบล็อกยางเนาะครับผมเนาะเขาเรียกว่าบล็อกยางเนาะครับ ดวงตาอาจจะเป็นประมาณนี้ถ้าบล็อกยางนะครับผมถ้าบล็อกเหล็กจะเป็นคมๆกิบคมกริบเลยเนาะ คือว่าโฟกัสวะ นี่ครับดวงตาหลวงพ่อเนาะหลวงปู่ ตรงนี้ก็จะเป็นขีดเป็นจุดนะครับผมเนาะ แล้วตรงเลขศูนย์ข้างหลังนี้จะเป็นนูนๆเนาะอันนี้มันแบนนะครับผมเนาะเขาก็ตีไปเนาะบางทีบล็อกยางก็มีนะครับบล็อกยางก็นูนๆก็มีเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เกี่ยวในเกี่ยวกับบล็อกเนาะ ตัวทรงหนังสือสวยๆครับผม เนาะมวลสารก็สุดยอดสุดเหมือนกันมวลสารนะครับผมเนาะน่าเก็บน่าใช้ครับผมเนาะ นี่ครับสวยๆโอ้เสียดายเถอะ ถึงได้มาถูก <laughs> เนาะอันนี้น้องเปิดอยู่ที่500 บาทเนาะครับผมเนาะถ้าท่านใดสนใจก็รีบติดต่อมาเนาะครับผมเนาะตอนแรกน้องจะกะว่าเปิดเป็นชุดเนาะพอดี ลูกค้าเขา เอาไปก่อนองค์หนึ่งก็เลยไม่สามารถเปิดเป็นชุดได้เนาะ นี่ครับอันนี้ก็จะมี อันนี้หน่อยนึงนะครับผมเนาะอาจมวลสารอาจจะไม่เต็มเนาะครับผมเนาะ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะสำหรับพระผงดวงเศรษฐีเนาะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สวยๆเนาะ อันนี้ น้องไม่แน่ใจว่าน้องได้ลงคลิปไปหรือยังเนาะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัด โพธิ์ศรีสะอาดนะครับผมเนาะ ฉลอง อายุ60 ปีเนาะเดี๋ยวดูหน้ากล่องก่อน นี่ครับออกวัดเลยเนาะครับผมรุ่นหนึ่งครบรอบ60 ปีหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทเนาะครับผมเนาะ ออกไม่แน่ใจเรื่องการออกนะครับสร้าง นี่ครับ นี่อันนี้มาพร้อมกล่องเนาะ ทุกทีน้องก็ไม่เคยเห็นกล่อง <laughs> ไม่เคยเห็นแต่เหรียญเนาะนี่ครับเหรียญก็จะประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ นี่ครับนี่ใบหน้าหลวงปู่ยิ้มแย้ม สวยๆครับผมเนาะ เนื้อก็จะออกแบบดำๆหน่อยนึงลมดำเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็นี่60 ปีของเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาดนี่ปี62ครับผมออกปี62นี่ครับ60 ปีเนาะ บางคนงงว่า60 ปีนี่เป็นอายุหลวงปู่ หรือเปล่าเปล่านะครับอายุหลวงปู่นี่ ตอนนี้มัน78เนาะปีนี้เนาะถ้าปีนี้ท่านก็เข้า78ปีที่แล้ว77เนาะก็ลองนับถอยไปดูเนาะปี62จะเท่าไหร่เนาะครับผมเนาะอันนี้60 ปีน่าจะเป็นอายุของเจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีสะอาดเนาะครับผมเนาะ นี่ครับสวยๆเนาะโอ้เขาเล่นหากันก็เกือบพันนะครับเนี่ยตอนนี้เนาะ อันนี้น้องก็เอา500พอนะครับผมเนาะ บางคนก็เมากับผมก็นี่ครับตำหนิเนาะ สวยๆครับรายละเอียดนี่ครับ นี่ครับเนาะ ปากยิ้มแย้มเป็นสีรุ้งๆเนาะ <laughs> สวยๆครับผม สวยๆครับกับเหรียญนี้เนาะ ก็เขาขายก็เปิดขายกันอยู่ใน กลุ่มเนาะอยู่ในกลุ่ม700-800แล้วครับเนาะ อยู่ในกลุ่มเขาเปิดขายกันเนาะ อันนี้ก็ นี่ครับขอบตัดเนาะ สวยๆมีดคมๆตัดจึ๊บเนาะ ครับผมก็จะเป็นรมดำน่าจะรมดำทีหลังเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ สวยๆอันนี้ก็ คนไต้หวันเนาะน้องก็เคยส่งของคนไต้หวันไปก็หลายเหรียญเหมือนกันนี่ครับเขามาสั่งทีละ10-20เหรียญเนาะเหรียญกับเหรียญนี้เนาะตั้งแต่ปี63แล้วนะครับผมเนาะปี63ปี64เนาะ คนไต้หวันเขาก็เอาไปเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ว่าบางคนเข้ามาใหม่อาจจะไม่เห็นอาจจะไม่รู้เนาะกับเหรียญนี้น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเนาะถ้าคนไต้หวันไม่สั่งนะครับผมเนาะกับเหรียญนี้เนาะแต่ว่าน่าเก็บน่าใช้ครับผมนี่หลวงปู่ปลุกเสกอัดพลังเต็มที่เนาะ แล้วก็เป็นออกวัดสร้างวัดด้วยเนาะครับผมสร้างวัดโพธิ์ศรีสะอาดเนาะ กับเหรียญนี้ ก็สวยๆครับผมเนาะเหรียญก็ถือว่าเป็นพระเก่าพระตีไปพระยุคต้นของกาฬสินธุ์เนาะของหลวงปู่มหาศิลาเนาะตีไปเนาะ ก็จะมีพระยุคต้น ของหลวงปู่มหาศิลาอยู่ ร้อยเอ็ดก็มีเนาะก็อันนี้น้องจะกำลังจะหามาแต่ราคามันก็สูงเนาะครับผมช่วงยุคต้นๆของหลวงปู่ตอนนี้ก็ราคาก็สูงเนาะก็จะมีเหรียญนี้น่าเก็บน่าใช้ก็ราคาถูกๆเนาะก็หลักร้อยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าฟุกได้มาเนาะครับผมเนาะอันนี้น้องก็เปิดอยู่500เท่ากันนะเหรียญละ500เนาะครับผมเนาะ ถ้าเอา2เหรียญก็ลองมาคุยกันดูครับผม <laughs> ได้เท่าไหร่เนาะก็คุยกันเนาะครับผมน้องก็บวกมาเยอะน้องก็บวกมาเยอะครับผมเนาะสำหรับ2อันนี้เนาะ ก็ลองมาคุยกันถ้าอยากได้เท่าไหร่เนาะ ก็ออกมาเยอะเนาะ นี่ครับก็เหรียญก็ประมาณนี้เหรียญนี้เนาะก็น่าเก็บน่าใช้ครับผมเนาะก็คิดดู ดีไม่ดีก็คนไต้หวันเขาก็เอาไปเนาะ สำหรับ อันนี้ตะกรุดปอกลูกปืนของหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบเนาะ มีพี่ท่านนึง ทักมาเนาะลูกค้าเก่าเนาะ ก็ลองทักมาใหม่เนาะถ้าเห็นคลิปนี้เนาะครับผมเนาะ เห็นคลิปนี้ทักมาใหม่เนาะครับผมเนาะพอดีน้องลืมว่าใครเนี่ยใคร <laughs> เนี่ยแหละทักมาหาผมเนาะน้องก็ไม่แน่ใจเนาะครับผมเนาะก็ทักมาคุยกันในไลน์เนาะครับผมเนาะนี่ครับเป็นเสือ อันนี้เสืออ๋อ เสือหางงอมั้ง น่าจะเสือหางงอครับผมเสือตัวที่4เนาะ น่าจะประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ลองทักมาเนาะครับผมเนาะ ก็อันนี้พร้อมกรอบพร้อมเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับผมมีจีวรให้ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ราคาเท่าเดิมครับผมเนาะ500 บาทเหมือนกันเนาะ3อย่าง <laughs> อย่างละ500เนาะครับผม สำหรับรูปนี้เดี๋ยว น้องก็อยากให้อยากแจกเนาะ น้องก็ไม่รู้จะ ทำไงเนาะเดี๋ยวน้องขอเก็บไว้ก่อนเนาะรูปกับรูปใบนี้เนาะ เผื่อว่างๆได้มีบุญบารมีได้ไปหาหลวงพ่อได้เนาะ ได้เข้าไปกราบหลวงพ่อได้เนาะอาจจะจานแล้วก็เอามา ให้พี่ๆได้บูชากันเนาะครับผมกับรูปใบนี้เนาะครับผมเนาะ รูปใบนี้น้องก็ได้มา200นั่นนะครับ <laughs> หรือถ้าพี่ๆท่านไหนเอาเนาะ ก็ให้200ก็ได้เนาะนะครับ200พร้อมส่งเนาะครับผมอันนี้น้องก็ได้มา200นั่นนะครับ <laughs> แต่ขนาดรูปเฉพาะรูปนะครับ <laughs> เนาะก็ไม่มีรอยจานก็ผ่านการปลุกเสกครับผมเนาะ สำหรับของหลวงปู่เนาะครับผมเนาะนี่ครับยันที่ว่าน้องว่าได้เขียนอยู่เขียนหลวงพ่อเนาะยันอยู่เหรียญบางเหรียญก็ใช้ยันตัวนี้เนาะครับผมเนาะของหลวงปู่เนาะ นี่ครับเข้มขลัง เนาะเหมือนพญาเสือยี่กงประเทศไทยเนาะครับผม นี่ครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ครับผมกับรูปใบนี้ลองอธิษฐานดูครับเนาะถ้าใครไม่เชื่อลองอธิษฐานดูเนาะว่าอยากได้รูป <laughs> ไม่แน่ครับอาจจะปลิวไปถึงบ้านท่านก็ได้นะครับผมเพราะน้องก็เคยมีประสบการณ์เนาะเรื่องรูปเนาะครับผมเนาะ จริงน้องบอกตรงๆเลยครับเรื่องรูปเนาะ ครับสำหรับสุดท้ายนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเพราะมันมีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับปลอกลูกปืนถ้าใคร ดูคลิปผมเนาะลูกค้าเก่าๆดูคลิปผมก็ ลองทักมาเนาะน้องจำไม่ได้ว่าใครเนาะ <laughs> น้องก็ลืมต้องกราบขออภัยเนาะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณครับ